คนสมัยนี้ทำไมเป็นอาจารย์สอนธรรมกันเต็มไปหมด หรืออย่างคำว่าครูบาทำไมมีเต็มไปหมดมันสร้างกันง่ายมากเลยหรือครับสิ่งเหล่านี้ผมสงสัยเลยอยากสอบถามครับ สมัยนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อนไงสมัยก่อนคนจะสอนอะไรจะเขียนเป็นตัวหนังสือจะต้องมีผู้ไปรับรู้เล่าเรียนที่ผู้ที่สอนอยู่ที่ไหนก็ต้องไปที่นั่น แต่สมัยนี้มันมีโซเชียลที่สามารถพูดที่ไหนก็ได้สอนใครก็ได้กระจายไปทั่วโลกด้วยอินเทอร์เน็ตที่มีในยุคปัจจุบันนี้ทำให้การเผยแพร่มันไปได้อย่างรวดเร็วแต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวก็ว่าการสอนก็คือการที่สิ่งต่างๆมันกระจายไปอย่างรวดเร็วนี่แหละทำให้ถ้าสอนผิดไปมันจะมีผลอันร้ายแรงและทำให้คนอื่นที่หลงเชื่อทำผิดตามตนไปด้วยพอรู้ว่าตนเองผิดก็แก้ไม่ทันแล้วคนอื่นที่ดูตนเองสอนที่ฟังตนเองสอนก็ทำผิดไปพอจะแก้ขึ้นมาก็แก้ไม่ทันและไม่สามารถแก้ได้ทั้งหมดที่คนอื่นฟังอาจมี100 คนฟังแต่หลังจากนั้น100 คนที่ฟังจะมาฟังอีกรอบไหมและจะมีเวลา มากแค่ไหนดังนั้นเรื่องการสอนถือว่าต้องมีความละเอียดพอสมควรและมีภูมิธรรมที่เป็นของจริงไม่ใช่ที่จะเอาความคิดของตนเองเข้ามาสอนมันจะสุ่มเสี่ยงมากเกินไป คนเราเมื่อเจอคนสอนธรรมะแล้วก็ย่อมเรียกคนนั้นว่าอาจารย์มันก็ไม่ผิดนะแต่การสอนนั้นถ้าตนเองไม่มีภูมิรู้เพียงพอก็อาจสุ่มเสี่ยงที่จะสอนผิดอีกอย่างหนึ่งแม้จะเป็นตำราหนังสือก็ต้องคัดแยกให้ดีถ้าตนเองไม่สามารถเข้าถึงคำสอนของครูบาอาจารย์ได้ก็สอนไปผิดบางทีสอนไปตามหนังสือตามตำราแต่พอมีลูกศิษย์หรือคนที่มาฟังมาสอบถามถึงเรื่องราวที่ตัวเองสอนกลับตอบไม่ได้เพราะว่าตัวเองไม่ถึงอันนี้แหละคือจะอาจจะต้องเจอพวกที่เอาความคิดของตนเองคิดว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มาสอนมาพูดมาบอกดังนั้นตรงนี้แหละอันตรายมากเลยนะพวกเราจงจำไว้ให้ดีถ้าจะสอนใครสักคนเราต้องมีความรู้เพียงพอในข้อหลักธรรมนั้นในข้อในสิ่งเหล่านั้น มันก็คงไม่แปลกคำว่าอาจารย์ขึ้นมาสำหรับคนที่สอนก็คือเป็นผู้ที่นำทางคำว่าอาจารย์คือผู้นำทางนะเป็นผู้ที่นำทางผู้คนมากมายแต่จะนำทางขึ้นบนหรือลงข้างล่างอันนี้ก็แล้วแต่ไม่สามารถที่จะไปบอกพวกเขาได้ ถ้าสอนก็ควรจะสอนตามตำราครูบาอาจารย์ที่ท่านวางไว้เพราะว่าท่านทราบว่าคนที่สอนต่อจากท่านท่านก็จะวางรากฐานไว้และมีคำตอบในนั้นอยู่แล้วถ้าจะไปสอนก็ให้ปฏิบัติตามที่หนังสือหนังหาครูบาอาจารย์ท่านสอนไว้ก่อนแล้วค่อยไปสอนไม่ใช่ว่าคิดจะสอนแล้วหยิบหนังสือไปสอนเลยตรงนี้พอเวลามีคนสอบถามจะไปไม่เป็นเอาเข้าใจไหม ส่วนเรื่องของคำว่าครูบาอันนี้พอพูดถึงครูบาก็คิดถึงครูบาศรีวิชัยเจ้ากว่าท่านที่จะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นครูบานักบุญแห่งล้านนาไทยนั้นท่านต้องทำอะไร มากมายจนคนขนานนามท่านนะว่าเป็นนักบุญแห่งล้านนาไทยไม่ใช่จู่ๆใส่ผ้าเหลืองแล้วมาสอนคนแล้วจนได้ขึ้นว่าเป็นครูบาอันนี้ง่ายไปหน่อยนะเพราะว่าคำว่าครูบานั้นเป็นคำที่ครูบาในปัจจุบันนี้ที่คนเรียกหากันครูบาท่านโน้นท่านนี้เทียบครูบาศรีวิชัยไม่ได้สักคนอันนี้พวกเราต้องยอมรับกันนะว่าครูบาศรีวิชัยท่านเป็นนักบุญเห็นล้านนาไทยที่ท่านเป็นผู้บุกเบิกถนนขึ้นดอยสุเทพขณะที่สมัยนั้น ไม้เอกมีเครื่องจักรที่เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่เลยมีแต่จอบเสียมคิดดูว่าก็ว่าที่คนจะทำทางขึ้นได้นั้นมันจะมีความยากลำบากขนาดไหนและท่านเป็นครูบาที่เรียกว่ามีบุญญาธิการมากขนาดไหนถึงได้ชักนำคนให้ขึ้นไปทำถนนขึ้นดอยสุเทพถางป่าขึ้นไปได้ขนาดนั้นพวกเราลองคิดกันเองนะว่าสมัยนั้นท่านไม่ได้ใช้เงินทองในการว่าจ้างเลยท่านแค่บอกว่าอย่างทำทางขึ้นบนดอยสุเทพก็มีคนแห่กันมาเพื่อจะสนองตอบความต้องการของท่านโดยที่ท่านไม่ต้องร้องขอนี่คือบุญญาธิการจริงๆดังนั้นพวกเราลองคิดดูว่าสมัยนี้จะมีใครที่เทียบบารมีครูบาศรีวิชัยได้ถึงจะมีก็มี มากเท่าไหร่กันยุคสมัยก่อนคำว่าครูบาอาจารย์คำว่าครูบามันไม่ได้สร้างขึ้นมาง่ายๆกว่าคนจะรู้กว่าคนจะเห็นมันไม่ได้เหมือนโซเชียลในปัจจุบันนี้เพราะโซเชียลปัจจุบันนี้ทำอะไรนิดหนึ่งสร้างวัดที่นั่นที่นี่ก็จะมีการลงให้คนเห็นแต่สมัยนั้นมีแค่รูปถ่ายบางทีเป็นรูปภาพขาวดำด้วยช้ำไม่มีรูปภาพสีเลยดังนั้นการที่คนจะรับรู้ข่าวสารเหมือนปัจจุบันกว่าจะรู้ว่าครูบาศรีวิชัยท่านได้สร้างถนนขึ้นดอยสุเทพกว่าจะมีรูปภาพกว่าจะมีคนบอกก็มาจากปากของคนที่บอกต่อกันไปนี่แหละไม่ได้มีโซเชียลไม่ได้มี Facebook ไม่ได้มี LINE ไม่ได้มี TikTok ไม่ได้มีอะไรเหมือนปัจจุบันเลยดังนั้นการสร้างของท่านสร้างมาจากความที่ท่านสร้างไว้สะสมกันมาจนในปัจจุบันนี้มีใครบ้างที่ไม่รู้จักครูบาศรีวิชัยถามหน่อยพวกเราในที่นี้ก็รู้จักท่านใช่ไหมละพอเอ่ยชื่อว่าครูบาศรีวิชัยมีใครบ้างยิ่งเป็นนักเลงพระยิ่งไม่รู้จักไม่รู้จะว่าไงแล้ว คำว่าครูบาศรีวิชัยท่านได้มาไม่ใช่แค่ท่านห่มผ้าเหลืองแล้วท่านได้มาเหมือนยุคปัจจุบันนี้ที่ห่มผ้าเหลืองแล้วถือว่าเป็นพระเป็นเจ้าคนนับไหว้สากันมากมายดังนั้นการที่จะเป็นครูบาได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายยิ่งยุคปัจจุบันนี้ข่าวสารเผยแพร่ออกไปเร็วมากคนก็ย่อมที่จะหลั่งไหลมาหาแต่ว่าสมัยก่อนกว่าจะไปเจอกว่าจะไปพบกว่าจะไปอ่านหนังสือที่ท่านเขียนไว้และได้ศึกษามันต้องเข้าถึงจิตใจจริงๆเข้าถึงการปฏิบัติจริงๆถึงจะรู้ว่าหนังสือนี้ดีจริงๆไม่ใช่แค่ฟังแค่รู้แต่ไม่ได้ปฏิบัติมันจะมีความหมายอะไรใช่ไหมล่ะ อีกอย่างการสอนธรรมะมันไม่ใช่การสอนที่เป็นการสอนทางโลกแบบการสอนทำนาการสอนทำไร่มันไม่ใช่อย่างนั้นมันเป็นการสอนที่เกิดขึ้นให้ผู้ที่ได้รับการสอนนั้นเข้าถึงจิตวิญญาณของคำสอนนั้นจ ริงๆหมายความว่าไร้ความสงสัยเหมือนกับคำว่าการบรรลุธรรมนั้นบรรลุด้วยตนเองไม่มีใครบรรลุด้วยรู้ด้วยตนเป็นปัจจัตตังเป็นต้นมันไม่มีใครที่จะรู้เท่าตัวเราแล้วพอรู้ด้วยตัวเราแล้วความลังเลสงสัยมันก็เลยดับไงมันไม่มีเชื้อความสงสัยเลยเพราะว่าเจอกับตนเองแล้วดังนั้นในเมื่อเจอกับตัวเองแล้วมันก็ไม่ต้องไปถามใครกันมันมีคำตอบของตัวเองที่แจ่มชัดเอง พอเพราะว่าตัวเองได้พิสูจน์อย่างชัดแล้วแจ่มแจ้งแล้วมันก็เลยเหมือนความสงสัยแต่คนสมัยนี้ความสงสัยมีอยู่มากมายขนาดมีตำราอยู่ก็สงสัยแต่ไม่ได้ปฏิบัติเมื่อมีความสงสัยแต่ไม่ปฏิบัติมันก็มีความลังเลสงสัยมากขึ้นพอไปฟังคนโน้นบอกจากนี้พอไปฟังคนนั้นสอนอย่างนี้มันก็เลยเอามาตีกันในหัวไม่รู้ว่าใครของใครจริงใครปลอมบางทีไปประมาทพระอริยเจ้าเข้าจบเลย คนยุคโบราณเขานับถือคนที่เป็นพระสงฆ์มากไม่ว่าพระสงฆ์นั้นจะเป็นพระอริยเจ้าหรือไม่คนโบราณก็เป็นคนที่มีการไปลามาไหว้พระสงฆ์เดินก็ยังที่จะเดินคำนับหยุดให้พระสงฆ์ดูสมัยนี้สิเด็กสมัยใหม่นี้เวลาเดินผ่านพระสงฆ์เวลาเดินบนห้างแทบจะเดินสวนพระสงฆ์เลยเห็นไหมแล้วว่ามันต่างจากคนโบราณตรงไหน อีกอย่างหนึ่งคนสมัยโบราณฆราวาสชาวบ้านแม้จะเป็นผู้รู้ธรรมท่านก็เงียบสงบท่านไม่ได้สอนพระสงฆ์นะท่านไม่ถือตนนะว่าเป็นคนสอนพระสงฆ์โดยนัยยะของพระอริยเจ้าหรือผู้ที่ปฏิบัติถึงแล้วท่านจะรู้ประมาณว่าท่านเห็นแล้วท่านรู้แล้วแต่ท่านไม่ได้เอาสิ่งที่ท่านรู้ออกมาอวดอ้างหรือมาทับถมคนอื่นว่าสิ่งที่คนอื่นนั้นทำมันไม่ใช่มันไม่ดีมันไม่ควรแต่ท่านแค่ชี้ทางเท่านั้นแล้วท่านก็เดินหายไปเลยท่านไม่ได้ไปบังคับขู่เข็นหรือไปประมาณว่ามีการปะทะคารมกันเพื่อให้เกิดความเห็นถูกหรือชี้ว่าคนอื่นผิดมันจะเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ได้สรรเสรอ อีกยอเลยในเรื่องนี้สมัยโบราณคนที่สอนธรรมะจะเป็นฆราวาสส่วนมากจะเป็นพระสงฆ์ที่มาสอนธรรมะมากกว่าใช่ไหมและจะดูในตำราเล่มไหนก็ตามจะมีแต่พระสงฆ์ที่เป็นคนสอนธรรมะไม่ใช่ชาวบ้านทั่วไปเพราะว่าศีลที่พระท่านได้ถืออยู่มี227ข้อดังนั้นตรงนี้แม้ว่าจะมีผู้ที่รู้ธรรมมากแค่ไหนท่านก็ไม่ได้ถือศีล227ข้อนี้แต่ถามว่าท่านสอนได้ไหมท่านสอนได้เพียงแต่ว่าคนที่เป็นฆราวาสท่านเคารพในพระธรรมวินัยเคารพในศีล227ไม่ได้เคารพในบุคคลที่เป็นคนทุศีลแต่ท่านให้ความเคารพในศีลในหัวข้อวัดปฏิบัติทั้ง227ข้อนั่นแหละ บางคนบอกว่าศีล227ข้อเขาไม่ได้ถือสักหน่อยใช่อย่าลืมว่าต่อให้เป็นคนที่ไม่รู้ธรรมะเท่าไหร่เลยแต่นำธรรมะมาสอนจงเอาธรรมะเท่านั้นไม่ต้องเอาตัวบุคคลเพราะตัวบุคคลอาจจะยังไม่ถึงหรือเปลี่ยนแปลงได้แต่ธรรมะคือธรรมชาติไม่เคยเปลี่ยนแปลงดังนั้นคนที่เป็นฆราวาสคนที่เป็นคนสมัยโบราณเขาจะเคารพในศีลของพระที่มี 227 ข้อดังนั้นคนที่มีศีลมากกว่าชาวบ้านคือมีศีล 227 ข้อจะถือได้หรือไม่ได้อันนี้คนโบราณไม่ได้สนใจว่าเขาจะถือได้ไม่ได้เพราะว่าเป็นกรรมของคนถือเองไม่ใช่กรรมของคนที่เป็นฆราวาสสักหน่อยดังนั้นเขาแยกแยะออกว่าการจะสอนพระสอนเจ้าเท่าหากไปสอนใส่พระอริยเจ้าแต่ตนไม่ถึงอันนี้ซวยเลยนะถือว่าถ้าเป็นสุภาษิตในปัจจุบันนี้ก็คือสอนจระเข้ให้ว่ายน้ำเพราะว่าพระอริยเจ้าท่านถึงธรรมะแม้จะเป็นพระโสดาบันก็มีดวงตาเห็นธรรมต่อให้เป็นพระโสดาบันเดียวกันเป็นเพื่อนกันมันรู้เหมือนกันแต่คนหนึ่งเป็นฆราวาสชาวบ้านทั่วไปอีกคนหนึ่งเป็นพระสงฆ์มีศีล 227 พระโสดาบันที่เป็นชาวบ้านก็ต้องเคารพพระสงฆ์ที่เป็นพระโสดาบันเพราะมีศีลมากกว่าตนนั่นเองดังนั้นในข้อนี้คนโบราณจึงแยกแยะออกว่าอะไรคืออะไรและทำไมสมัยก่อนจึงไม่ค่อยมีคนที่เป็นฆราวาสมาสอนธรรมะพระสงฆ์เท่าไหร่เพราะว่าพระสงฆ์มีศีลมากกว่าตนการที่ตนเองมีศีลน้อยกว่าก็ย่อมที่จะรู้ประมาณตนเองนั่นแหละเข้าใจหรือยัง